ก้อยกุ้งก้อยกุ้งเต้นเนาะจ้ะพี่น้องจ้า มาเด้อจ้ะพี่น้องมามามาจ้ะผู้ใดเสียอ่าลงต่ำลงสูงนะคะมาเด้อค่ะ เดี๋ยวเล็กเขย่าก่อนต่ำหรือสูงเนาะ ค่ะพี่น้องคะโอ้ย อืม อืม สวัสดีค่ะพี่น้องคะมื้อนี้เล็กสิพาพี่พาน้องมาเฮ็ดแนวแซ่บบ้านเฮาเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ได้กุ้งมาจ้ะเป็นกุ้งน้ำโขงเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะกุ้งเต้นจ้ากุ้งน้อยเต้นมาค่ะบัดนี้เล็กสิพามาเฮ็ดอ่าวิธีก้อยกุ้งเต้นเนาะจ้ะพี่น้องจ้า เดี๋ยวอันดับแรกเนาะค่ะเดี๋ยวอันกุ้งเฮาไว้ก่อนจ้ะ อันดับแรกเฮาก็สิมาใส่ อันใส่พริกก่อนค่ะ คือกันเด้อจ้ะพี่น้องจ้าสูตร อันบางหม่องบ้านบอนก็บ่คือกันเด้อจ้ะพี่น้องแล้วแต่เนาะค่ะแล้วแต่บ้านไผบ้านมันเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะแล้วแต่ว่าเคยไผเคยมันจ้ะ ใส่หมักพริกข้าวคั่วจ้า ผงชูรสจ้ะ ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยจ้ะ แล้วก็ เล็กสิสูตรทางบ้านเล็กเพิ่นใส่ปลาแดกนำเด้อจ้ะ ใส่น้อยหนึ่งเนาะค่ะให้มันหอม นี่ค่ะใส่ปลาแดกลงไปนำจ้ะจักหน่อยเนาะค่ะ มันจั่งสิได้หอมๆจ้ะพี่น้องจ้า น้ำปลาจ้า สี่ช้อนเนาะค่ะ ทีนี้มะนาวค่ะ อุ้ยมะนาวน้ำหลายหลายจ้ะพี่น้องจ้า แตกจวดจวดเนาะค่ะ มื้อนี้ได้มะกอกมานำจ้ะ มะกอกบ้านเฮามะกอกป่าเนาะจ้ะหน่วยน้อยๆแซ่บคักคือหยังเนี่ยค่ะพี่น้องคะ ขออนุญาตเด้อค่ะ อัดเฮ็ดเองกินเองเนาะจ้ะพี่น้องจ้ามือก็ล้างมาสะอาดแล้วค่ะพี่น้องคะ ขออนุญาตกินผู้เดียวค่ะพี่น้องบ่ดราม่าเด้อจ้ะ ใส่มะกอกนำจ้ะ อืม คนจ้ะบัดนี้ คนคืออิหยังโคเร่โคเร่จ้ะ จ้าพี่น้องจ้านี่ค่ะ โคเร่โคเร่แล้วซิมเบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องจ้า อืม แซ่บคักอีหลีค่ะ ใส่หอมค่ะหอมซอย ใส่หอมซอย ใส่พริกค่ะพริกสดเล็กหั่นไว้เนาะจ้ะ ใส่พริกสดลงไปค่ะ อ่าตัวค่ะ น้ำลายแตกเดี๋ยวเห็นซ้ำนี่ค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ยแซ่บค่ะกะลีค่ะ มาจ้าบัดเนี่ย ใส่ค่ะ อ่าตัวค่ะพี่น้อง กุ้งค่ะ ก้อยกุ้งก้อยกุ้งเต้นเนาะจ้ะพี่น้องจ้า กุ้งนี่เล็กล้างมาสะอาดเลยเด้อจ้ะ ค่ะ กุ้งเต้นโคโยตี้เนาะจ้ะ ที่นี่ มาเด้อจ้ะพี่น้องมามามาจ้ะผู้ใดเสียอ่าลงต่ำลงสูงนะคะมาเด้อค่ะ เดี๋ยวเล็กเขย่าก่อนต่ำหรือสูงเนาะ เปิดค่ะบัดนี้ อืม เจ้ามือกินเรียบจ้ะพี่น้อง โอ้ยตาแซ่บค่ะพี่น้องคะเบิ่งเบิ่งเบิ่งมาเบิ่งไกลๆค่ะพี่น้อง มาเบิ่งไกลๆค่ะ กุ้งเต้นค่ะพี่น้องคะโอ้ย อืม เป็นตาแซ่บบ่ค่ะมาเดี๋ยวเล็กซีมให้เบิ่งค่ะบัดนี้ สดเลยเด้อค่ะบัดนี้ อืม อืม ป้าจ้าพี่น้องจ้ามาจ้าบัดนี้แซ่บๆกับเล็กค่ะ กุ้งเต้นก้อยกุ้งเต้นใส่มะกอกเนาะจ้ะพี่น้องจ้า อาหารบ้านเฮาเนาะจ้ะ บ้านไผบ้านเล็กเนี่ยล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ผู้กินก็กินเด้อจ้ะผู้บ่กินก็บ่กินเนาะค่ะแล้วแต่ของแซ่บขึ้นอยู่กับผู้มักจ้ะพี่น้องจ้า ป้าตัวจ้าก้อยกุ้งเต้นเนาะค่ะเป็นอาหารบ้านเล็กเนาะจ้ะพี่น้องจ้าอ่าผู้กินก็กินเด้อจ้าผู้บ่กินก็บ่กินเนาะค่ะพี่น้องค่ะจ้าก่อนสิไปกินเล็กก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำผู้บ่กินดิบนำเด้อจ้ะพี่น้องจ้ากราบขอโทษหลายๆเนาะค่ะแซ่บไผแซ่บมันเนาะค่ะพี่น้องจ้าของแซ่บขึ้นอยู่กับผู้มักจ้า มาค่ะบัดนี้ก่อนสิไปกินเนาะค่ะ ของมันสดเนาะจ้ะพี่น้องจ้าเล็กขออนุญาตแก้คาวหน่อยเด้อจ้ะ คักขนาดค่ะพี่น้องคะ คุยค่ะบัดนี้ ไปแล้วจ้ะไปแล้ว อืม ดิ้นดอยแดวดอยแดวอยู่ค่ะ อืม ผักแพรวจ้ะบัดนี้ อืมแซ่บแซ่บค่ะพี่น้องคะ เนื้อหวานๆเนาะค่ะ แตกปะแปะปะแปะในปากค่ะ ใส่มะกอกแซ่บๆค่ะ มาเด้อจ้ะผู้กินกับมาแซ่บๆกับเล็กเด้อค่ะพี่น้องคะ กุ้งเต้นค่ะ ผักกาดหินค่ะพี่น้องคะ บ้านเล็กเพิ่นเอิ้นผักกาดโต๊ดเนาะค่ะ แซ่บคักค่ะ อืม ผักแพรวอะเข้ากัดเข้ากันค่ะพี่น้องคะ อืม อืม ลืมพี่น้อง ลืมผักกระโดนเนาะค่ะ อุ้ยเข้ากันแท้เด้อค่ะผักกระโดน กับก้อยกุ้งเนาะค่ะ ของแซ่บคือหยังเนี่ยค่ะพี่น้องคะ ก้อยกุ้งกับผักกระโดนยุบค่ะบัดนี้ อืม มะเขือหน่อยกรอบกรอบค่ะพี่น้อง ผักกาดตดค่ะ นัวคักแซ่บคักอะไรค่ะพี่น้องลองเบิ่งเด้อค่ะ ลองใส่ปลาแดกจักน้อยหนึ่งคือเลเคสค่ะพี่น้องค่ะโอ้ยจังสี่เลยค่ะหอมหอมปลาร้าน้อยหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ อืม โอ้ย แซ่บค่ะ อืม ตัวยังไงค่ะ เนื้อแบบหวานแห้งค่ะพี่น้องคะ อืม ผักไอ้ผักกระโดนแตกหยอดใหม่เนาะค่ะพี่น้องค่ะมีแต่หยอดงามๆ อืม ขออนุญาต แกะอีกจักบาทเด้อค่ะ เข้ากันคักอะไรค่ะพี่น้องคะ คำขาวตุยค่ะบัดนี้ แซ่บคักค่ะ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บค่ะพี่น้องคะ อืม โอ้ย กระโดนใส่ค่ะบัดนี้ อืม แซ่บคักค่ะ พี่น้องคะก้อยกุ้งเต้นอืมจั่งซี้เลยค่ะ ของมักเนาะค่ะพี่น้องคะ จ้าพี่น้องจ๋าเล็กต้องกราบขอโทษขออภัยอีกเทื่อหนึ่งเด้อจากผู้บ่กินดิบเนาะค่ะพี่น้องคะเล็กต้องกราบขอโทษหลายๆเนาะค่ะ ผู้ใดที่กินกะ คือสิรู้เนาะค่ะพี่น้องคะว่ามันแซ่บส่ำใด กะแซ่บๆนำเล็กเนาะค่ะจ้าพี่น้องจ้าผู้ใดมักคลิปนี้เล็กก็ฝากกดพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามเพจน้อยๆให้เล็กซ่าพาจ๊วดแหน่เด้อจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้เนาะจ้าเล็กสิได้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องคะมื้อนี้สวัสดีค่ะ